จบดราม่านะครับสำหรับเด็กๆนะครับที่มีข่าวแนวโน้มนะครับว่าจะมีการเลื่อนเปิดเทอมนะครับล่าสุดนะครับกพฐนะครับออกมาเคาะแล้วนะครับจะไม่มีการเลื่อนเปิดเทอมนะครับยังคงเปิดเทอมในวันที่16พฤษภานะครับเหมือนทุกปีนะครับแต่จะมีการเลื่อนปิดเทอมให้ไวขึ้นนะครับจากปกตินะครับจะปิดเดือนตุลานะครับจะเลื่อนมาปิดในวันที่30กันยานะครับเพื่อจะสอดคล้องกับปีงบประมาณนะครับในการจัดสรรงบประมาณให้กระทรวงศึกษาธิการต่างๆนะครับล่าสุดเคาะเรียบร้อยนะครับมีการประชุมหารือกันแล้วนะครับว่าจะเลื่อนการปิดเทอมให้ไวขึ้นนะครับก็ประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ปกครองนะครับที่มีการแนวโน้มนะครับที่จะนำลูกหลานไปดูแลช่วงปิดเทอมนะครับเราจะได้วางแผนถูกนะครับสำหรับใครที่จะต้องการให้ลูกให้หลานเรียนพิเศษนะครับเราก็จะได้วางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับดีใจด้วยนะครับสำหรับใครเด็กๆนะครับที่รอคอยนะครับข่าวดีกพฐนะครับก็ประกาศล่าสุดนะครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นได้เลยหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ